กินข้าวตากแดดนะคะมันหนาวแห้งค่ะ,ะหนาวแหง้งเลยวันรวมช่าง,งท่านผู้ชมวันรวมช่างวันรวมช่างอ่ะเหลือสซ่างป,ป่าได้ดิโอ้เหลือสซ่างป,ป่าบาปิเตอร์บอเออแ,แ,แ,แม่นแม่นแม่นน้ำหอยยังบวัวไหลเว้ยได้ทุกช่างเราช่างไฟช่างน้ําช่างอะไรยังไม่มาเือสังสาบโอเคจะเฮือนยังบวัวแล้วสาบต่อค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะน้องหนูว่าเห็นหมกสลีพี่น้องคักเนาะหนาวแหง้งหนาวแหง้งอเริกาใต้มาดูพี่ดำตัดต้นไม้ค่ะท่านผู้ชมอเริกาใต้เรานะคะก็ยังคงพัฒนาอยู่ท่านผู้ชมอะไรยังไม่เข้าที่นะคะใจเย็นเย็นท่านผู้ชมใจเย็นเย็นนะคะลมลมเหมือนน้ำต้มไก่นะคะวัออนนี้พี่ดำก็มาช่วยทำงานท่านผู้ชมหน้าบ้านเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะคะก็เหลือต้นใหญ่หลังบ้านนะคะ ว่าพี่ดำจะมีไอเดียยังไงนะคะที่จะมาให้ต้นไม้ทับบ้านพิัญ,ญานะคะโอเคท่านผู้ชมวั n นี้เราอยู่ พร้อมบ่ลูกพร้อมไหมพร้อมไหมหาอย่างนะาโอ้กล้แล้วค่ะถ้านผู้ชมตอนนี้ก็กุดลงเรื่อยๆแล้วนะคะไกล้ละใกล้ละ อีกนิดเดียวค่ะท่านผู้ชมตักทีละนิดทีละน้อยนะคะเดี๋ยวค่อยค้นลงพี่ดำช่วยพี่ดำช่วยค่ะเดี๋ยวเราจะทำการดึงแล้วค่ะท่านผู้ชมช่วงเวลาที่ตื่นเต้นนะคะก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสายเชือกนะคะที่จะดึงล้มลงนะคะรับรองไม่ทับบ้านนะคะนี่นะคะดึงไปถึงบ้านนวดสปาเราเลยนะคะหลังบ้าน มาค่ะมาเดี๋ยวรอคุณสามีก่อนนะคะก็ไม่ทัาบ้านท่านผู้ชมก็ตามไลน์นะคะมัดเชือกเพิ่มนะคะกลัวเสียหายท่านผู้ชม ติดบ้านมากนะคะท่านผู้ชมมันไปที่อื่นไม่ได้นะคะหนักแล้วก็ใหญ่มากหนาวท่านผู้ชมหนาวดูอากาศท้องฟ้านะคะคลึมคล้มๆหนาวหนาวท่านผู้ชมอากาศหนาว Don't Like the first one, that one. Ah, eh? You want this look to go there? Not fast. See, like that one. That's a good, really. So you can go, that one, you don't have that much weight. We uh, have go here. Yeah. That to ลรวทับบ้านท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวพี่คอยวิ่งนะคะอยู่ไกลๆนะคะ Come to this side.

Be fat! Fat! Woo! Good, good, good! <laughs> chop, chop! <laughs> Ooh, woo! Number one, number one! Scaling! Woo! Wow! Scared baby! I worry, you gonna go everywhere! <laughs> ยาซูซูกิค่ะเลตันซูซูกิค่าฟูลอัพพลวัล I'm sure the devil is chasing you in hell with a fork all the time. Come you fucker, yeah. you kill the people. Come, come. Now it's your time. I've got you now.